นี่ครับผม เมื่อเขาเติม ตามค่าที่เราตั้งไว้แล้วนะผมเขาก็จะตัดอัตโนมัติ ถามว่าแบตอึดไหมนะผมก็แบตอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะผม ตัวนี้ สี่พัน มิลลิแอมป์ การชาร์จไฟก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะผมจากที่ผมชาร์จนะ ก็จะเต็ม ส่วนการใช้งานนะผมสามารถใช้งาน ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเติมบ่อยแค่ไหนนะครับผม